141 นะลูกค้ากับ Kawasaki Z900 SE ABS ปี2019 ทะเบียน 9กไก่มม้า8054 นะลูกค้าทะเบียนระงับภาษีขาดเกิน 3 ปีค่ะ มาพร้อมกับ BSC เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ 141 ตามรายการกับ Kawasaki Z900 SE ABS ค่ะปี 19 คันนี้นะคะทะเบียนระงับเนื่องจากภาษีเกิน 3 ปีไปแล้ว BSC ข้ามในการ 3,210 บาท ราคา 96,000 บาท
รับได้เปิดราคาได้เลย
กดราคามาเลย
ออนไลน์
ออนไลน์ขอบคุณครับเปิดราคาราคาซื้อต่อตามราคาเลยค่ะ96,000ซื้อต่อยกนะ96,000 96,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
96,000นับสอง
นับสอง
97,000เป็นราคาซื้อต่อก็เป็นราคาได้97,000ไปออนไลน์ซื้อต่อยกค่ะ98,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
99,000ราคาตอนนี้99,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
99,000นับสอง
นับสอง
100,000 บาทราคาออนไลน์100,000 บาท100,000 บาทนับหนึ่ง 2,000ที่ออนไลน์102,000นับหนึ่ง 102,000นับสอง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
4,000ราคาออนไลน์พอออนไลน์106,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
8,000ราคาออนไลน์108,000นับหนึ่ง 108,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
110,000 บาท2,000ออนไลน์112,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
112,000นับสอง
นับสอง
4,000 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ116,000นับหนึ่ง 116,000นับสอง118,000ออนไลน์20มาแล้วค่ะ120,000
นับหนึ่ง
บาทซื้อต่อตามราคาได้122ราคาตอนนี้122,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
122,000นับสอง
นับสอง
122,000 4,000ที่ลานประมูลนะคะ124ที่ลานประมูล124,000นับหนึ่ง 6,000ราคาออนไลน์ค่ะ128,000 ที่ลานประมูล128,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง
128,000นับสอง
นับสอง
128,000 บาทลานประมูล128,000 30ออนไลน์ค่ะ130,000 บาทซื้อต่อยกมา 22ที่ลานประมูล133,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
132,000นับสอง
นับสอง
132,000 บาทลานประมูล132,000 บาท10ออนไลน์ 6,000ที่ลานประมูล136,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
136,000นับสอง
นับสอง
136,000 บาทลานประมูลซื้อต่อก็บินเลย138ออนไลน์ซื้อต่อยกค่ะ
ออนไลน์
184ที่ลานประมูล140,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
140,000 บาทนับสอง
นับสอง
140,000 บาทลานประมูล140,000 บาทนับสามค่ะ
ตัวขายราคา 140,000 บาทที่ลูกค้าหน้าลานประมูลป้ายริบแบนหมายเลข 716 716 ประมูลได้ราคา 140,000 บาทยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ